สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวละเอียดวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮากะ มองมาทางใดกะขี้ฝ้า มีแต่ก้อนใหญ่ๆ ครับ ตอนนี้ฝนตกรินครับพี่น้อง ถึงเวลาลงไฮ่ลงนาแล้ว คนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ หลายๆ คนกะฮุดนาแล้วครับ หลายๆ คนกะผายเข่าครับ เพราะว่าฝนตก ตอนนี้ฝนตกรินนะครับ มันเหมาะสำหรับการผายเข่าเนาะครับ นี่แหละวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ หลังจากเทศกาลบุญบั้งไฟ แต่หลายๆ อำเภอเดี๋ยวนี้ก็กำลังจะจัดงานบุญบั้งไฟอยู่ครับ แต่แถวๆ หมู่บ้านหมู่ผมนี่ เพิ่นก็เริ่มลงไฮ่ลงนาแล้วพี่น้องเอ้ย หาฮุดนา บางคนเพิ่นก็ฮุดนาไว้แต่เดือน 5 พุ้นล่ะครับ สำหรับคนที่ผายเข่านะครับเนาะ เพิ่นก็ฆ่าหญ้าไว้ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มลงมือแล้วครับพี่น้อง เพิ่นลงมือในการที่จะผายเข่าครับ นาเจ้านั้นเพิ่นก็ เพิ่นหว่านเข่าแล้วครับนั่น หว่านเข่ากำลังสิหว่านเข่าจะผายเข่านะครับ เรื่องมันตอนนี้ก็ฝนตกรินครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกริน ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับ เดือนพฤษภาคมเนาะ เดือนพฤษภานี่หลังสงกรานต์มาก็ฝนตกจั่งซี้ก็ ชาวไร่ชาวนาเฮาก็รู้สึกดีใจนะครับพี่น้อง เพราะว่าฝนตก ก็ขอให้ฝนตกแบบนี้ตลอดไปเด้อ ชาวไร่ชาวนาเฮาจะได้ยิ้มแย้มแจ่มใสแหละครับ ถ้ามีน้ำเต็มคันนาสิ เฮาก็รู้สึกสดชื่นนะพี่น้อง ก็จะได้ฮุดไฮ่ฮุดนา ก็จะได้ตกกล้าแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเดือน 6 แล้วนะครับเนาะ เดือน 6 ตกกล้า แล้วขอให้ฝนตกมานะครับ มันสม่ำเสมอเด้อบัดครับ ชาวไร่ชาวนาอีสานบ้านเฮาจะได้ทำไร่ทำนาแบบสบายใจและแบบมีความสุขแหละครับเนาะ เพราะว่าฝนได้ตกมาถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ ณ ตอนนี้ล่ะ ก็ขอให้ตกแบบนี้ตลอดไปเด้อ จนว่ามีน้ำมีท่าเต็มคันนาพุ้นล่ะครับ มีน้ำไว้ดีกว่าบ่มีน้ำเนาะครับพี่น้อง ถึงเฮาสิบ่ทันได้มีกล้า ขอให้มีน้ำเต็มคันนาแหละครับ มันจะได้รู้สึกสดชื่น รู้สึกสบายใจครับ สำหรับคนอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ แต่หลายๆอำเภอ หลายๆจังหวัด ตอนนี้เพิ่นกำลังสิจัดงานบุญบั้งไฟนะครับเนาะ บุญบั้งไฟมีฝนตกแบบนี้ก็ โอ้ รู้สึกสดชื่นดีนะครับเนาะ การที่เฮ็ดทำบุญบั้งไฟนี่ก็คือการขอฟ้าขอฝนล่ะครับ ให้ตกถูกต้องตามฤดูกาลของอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ตำบลหมู่ผมก็ได้จัดงานบุญบั้งไฟนี่ก็ประมาณวันที่ 27 28 เด้อพี่น้อง ตำบลสะอาดสมบูรณ์อยู่บ้านสังสงยางนะพี่น้อง การจัดบุญบั้งไฟก็คือว่าล่ะครับ ขอฟ้าขอฝนนะครับ ขอให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ตอนนี้ฟ้า โอ้ ครับคุณ แหล่ปื้อๆ ตอนนี้ฝนตกรินเด้อพี่น้อง อีสานบ้านเฮานี่ฝนตกรินอยู่ตอนนี้ครับ อำเภออื่นตกบ่ครับพี่น้อง จังหวัดอื่นตกบ่ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮา จังหวัดร้อยเอ็ดของผมเนี่ยตกเด้อพี่น้อง ฝนตกมาก็รู้สึกสดชื่นนะครับเนาะ รู้สึกมีความสุขล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนตกมา อีสานเฮาจะได้เริ่มทำไฮ่ทำนาล่ะครับ ขอให้ตกแบบนี้ตลอดไปล่ะครับ ขอให้ตกแบบนี้ทุกจังหวัดเด้อพี่น้อง จะได้ลงมือในการฮุดไฮ่ฮุดนาครับ ดีใจเนาะครับพี่น้อง ฝนตกมานะครับเนาะ ให้ตกแบบนี้ซุมื้อของเดือนพฤษภายิ่งดีครับ ถึงสิทันได้ตกกล้า ถึงสิทันได้ แต่ว่าตอนนี้คนก็ผายข้าวแล้วครับ แต่เขาทันได้ผายข้าวหลายเจ้าแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ขอให้ฝนตกมาก่อนล่ะครับ เป็นสิ่งที่ดีๆเนาะครับพี่น้อง ฝนตกมาก็ดีใจครับ อีสานบ้านเฮาก็จะได้เริ่มลงไฮ่ลงนาแล้วพี่น้อง ดีใจครับ เห็นฝนตกครับ <laughs> อันที่เขียวๆ บ่แม่นข้าวเด้อพี่น้อง ผมปลูกหญ้าครับ ฝนตกใส่มันก็ โอ้ย มันก็จะได้งามแหละครับ ก็จะได้ให้งัวล่ะครับ จะได้หว่านปุ๋ยทับอีกอยู่พี่น้อง มันจะได้งามๆครับ มันจะได้มีหญ้าให้งัวกินล่ะพี่น้องเอ้ย